สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับกับใครๆก็ทำได้วันนี้นะครับ ผมก็จะมาสาธิตวิธีการโอนเงินข้าม Exchange จาก Satang Pro นะครับมาที่ Binance ทำไมผมถึงต้องโอนเงินจาก Satang Pro มาเข้าที่ Binance เพราะว่าช่วงแรกที่ผมขุดเหรียญอ่ะผมขุดเหรียญนกนะเขียนลาเวลเนี่ยโอนใช้กระเป๋าของ Satang Pro ซึ่งใน Satang Pro เนี่ยมันไม่มีเหรียญนกทำการซื้อขายกับไทยบาทนะครับผมก็เลยต้องย้ายตลาดจากไทยบาทมาเป็นตลาด US ก็คือเข้ามาที่ Binance ก็คือที่ Binance นะมันจะมีเหรียญ RVN นะกับ USDT นะที่สามารถ convert เป็นเงินเข้ากระเป๋าผมได้นะครับ วันนี้ก็เลยจะมาสาธิตให้เพื่อนๆดูว่าขั้นตอนการโอนเหรียญจาก Satang Pro หรือ Exchange ในไทย หรือน่าจะใช้เหมือนกันกับ Bitkub มาที่ Binance ทำยังไงนะครับ ก็step แรกเลยแล้วก็มาที่ Satang Pro เนอะแล้วก็มาที่กระเป๋าเรานะครับ ที่ Satang Pro ผมก็จะมีเหรียญค้างอยู่ของเหรียญนกเนอะอยู่ 200 กว่าเหรียญนะ ผมก็กด withdraw นะ ตอน withdraw เนี่ยมันก็จะถามหา address ปลายทางของเรา ซึ่ง address ปลายทางของเราเรามาจากไหนก็ไปเอาจาก Binance นะครับ ก็มาที่ Binance นะครับ ก็มาที่กระเป๋า Binance ก็กดภาพรวมก็ได้ หรือกดตัวนี้ก็ได้นะครับ ผมก็มาที่กระเป๋า RVN ถ้าหาไม่เจอก็พิมพ์เหรียญตามที่เพื่อนต้องการนะครับ เช่น RVN มันก็จะขึ้นนะครับ แล้วก็เลือกฝากนะครับ พอฝากปุ๊บก็คัดลอกที่อยู่ คัดลอกมา แล้วก็มาวางที่นี้ ปึ้ง <coughs> ผมก็เลือก Max โอนหมดเลย โอนหมดพอร์ตนะครับ แล้วก็ ลืมขอโทษ เลือก Network Transfer ด้วยว่าเป็น Level เนอะแล้วก็กด Withdraw แล้วก็ยืนยันปุ๊บ ทีนี้ก็จะถาม Google Authent ครับ ก็เข้าไปกดขอเวลากดแป๊บนึงทาง Satang Pro ก็จะทำการส่งอีเมลไปที่ส่งการยืนยันที่อีเมลผมเนอะผมก็จะเข้าไปที่อีเมลผม ขอเข้าอีกหน้าหนึ่งนะ ก็กลับมานะครับ ก็เขาได้ส่งอีเมลมายืนยันเนอะผมก็กด confirm ก็เรียบร้อย นี่ก็รอแป๊บนึง รอกระเป๋าตังค์ ตอนนี้ผมมีอยู่ 70 เหรียญสำหรับเหรียญนกนะ ก็รอแป๊บนึงนะครับ ก็หลังจากการรอประมาณไม่ถึง 2 นาที เหรียญก็เข้ามาที่กระเป๋าผมเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมเมื่อกี้ 70 ตอนนี้ขึ้นมาเป็น 292 นะ ในเนี้ยก็จะสามารถดูได้จากตรงนี้ History นะครับ ก็มีการโอนเหรียญของผมไป 222 นะ <coughs> ต่อมาโอนเหรียญมาแล้วไงต่อ ผมก็จะทำการซื้อขายแปลงเหรียญนกเนี่ยแปลงมาเป็น USDT นะครับ ผมก็มาที่ตลาด พอมาที่ตลาดปุ๊บผมก็หาเหรียญนกนะครับ ซึ่งปกติมันจะเป็นเหรียญหลาย ๆ เหรียญนะครับ แต่ผมตั้งไว้แล้ว ถ้าไม่เจอก็ พิมพ์ค้นหาชื่อเหรียญ เช่น RVN มันจะขึ้นมาเหรียญนกเนาะ มันจะเป็น USDT ให้เรานะครับ ผมก็ทำการขาย RVN เป็น USDT ขายก็เหมือนเดิม ผมก็เลือกจำนวน ผมลงมาที่ขายก่อน แล้วก็ตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ เป็น limit กับ Market นะครับ ผมก็ตั้ง Market เลย ขายณตอนนี้ แล้วก็เลือกจำนวนมาที่ Max นะ 292 เดี๋ยวตอนนี้ก็สวิงลง ซึ่งผมก็ไม่รอแล้ว ขายเลย กดขายเข้าไปปุ๊บ ก็เรียบร้อยแล้ว ผมก็มาดูที่ออเดอร์ผม ก็มาที่ประวัติการเทรดนะครับ มากดที่ออเดอร์เมื่อกี้นี้ Spot Order แล้วมาที่ประวัติการเทรด ถ้ามีเห็นว่าผมซื้อขายเหรียญนกไปที่ 200 กว่าเหรียญ ที่ราคาก็ได้คิดค่าธรรมเนียมเท่านี้ รวมทั้งสิ้นผมก็ได้มาที่ 39 เหรียญนะครับ แล้วรู้ได้ไงเข้าไม่เข้าก็มาที่ wallet มาที่ภาพรวมใช่ไหมครับ ตอนนี้ที่ภาพรวมมันก็จะขึ้นแบบนี้ ให้มากดที่ Fiat and Spot ในนี้ก็จะเห็นว่าผมมีเหรียญ USDT เนี่ยอยู่ 39 เหรียญ ซึ่งเมื่อกี้นี้ผมขายมาได้เท่าไหร่ ขอดู Spot อีกที ได้มา 39 เหรียญ ก็ตรงกัน เห็นไหม ผมก็ได้เหรียญ USDT มา 39 เหรียญ แล้วทำยังไงอ่ะ 39 เหรียญนี่ก็ยังอยู่ในของ Fiat and Spot เนอะ มันจะมี P2P ถ้าเราต้องการโอนเนอะ ซึ่ง P2P ของเก่าของผมอะมีอยู่ 55 เหรียญ กลับมาต่อนะครับ เมื่อกี้รับโทรศัพท์มาโทษทีนะครับ ก็หลังจากที่เราทำการซื้อขายเหรียญนกมาเป็นเหรียญ USDT แล้ว เราก็จะได้เงินมาอยู่ใน Fiat and Spot นะครับ การที่เราจะย้ายเงินใน Fiat and Spot เนี่ยไปเป็นเงินเราจริงๆเนี่ย เราต้องโยกมาที่ P2P นะครับ ขั้นตอนการโยกเนี่ย เดี๋ยวผมขออธิบายเพิ่มเติมก่อน Fiat and Spot เนี่ย มันเป็นการซื้อขายเหรียญดิจิตอลอยู่ในโลกของการ trading เนอะ ถ้าผมอธิบายผิดก็ขออภัยด้วยนะ ที่ผมเอาตามที่ผมเข้าใจนะ มันจะไม่ใช่เป็นเงินจริงๆของเรา มันยังเป็นสกุลเหรียญดิจิตอลอยู่ เพราะนั้นเราจะเปลี่ยนเงินสกุลเหรียญดิจิตอลมาเป็นเงินของเราจริงๆ เงินในโลกมนุษย์ที่สามารถใช้กันได้ทั่วๆไป จริงๆเหรียญดิจิตอลก็ใช้ได้ จะพูดว่าไง มาเป็นเงิน USD เงินไทยบาทอะไรเงี้ย เราต้องมาที่ P2P อย่างนี้ดีกว่านะครับ ตอนนี้ผมก็มีเหรียญ USDT อยู่แล้วนะครับ ที่เพิ่งจะขายจากเหรียญนกมาได้มา 39 เหรียญ การจะโยกจาก Fiat and Spot มาเป็น P2P เนี่ย เราต้องทำการโอนนะครับ หรือ Transfer ก็กดมาที่โอน Transfer นะครับ ตัวนี้ผมก็เห็นว่าจาก Fiat and Spot เราก็เปลี่ยนมาเป็น P2P นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เลือกเหรียญที่เราต้องการโอนนะครับก็เป็น USDT จำนวนก็แล้วแต่เพื่อนจะ โยกไปเท่าไหร่ ผมก็โยกไปหมดเลยนะครับ ก็ 39.48 เหรียญ แล้วก็กดยืนยัน ก็ทำการโอนเรียบร้อยแล้ว ก็สังเกตได้ว่าจากหน้า Fiat and Spot เนี่ย เงิน USDT ผมอะไม่มีแล้ว ณ ตอนนี้ไม่มีแล้ว ผมก็มาดูที่ P2P นะครับ ที่ P2P เนี่ย เมื่อกี้เนี่ยผมมีเงินอยู่ประมาณ 50 กว่าเหรียญเนาะ แล้วก็โอนมาอีก 39 เหรียญก็มาเป็นตอนนี้อยู่ 95 เหรียญ และจากเงินที่เป็น P2P เนี่ยเราทำยังไงนะครับ ถึงจะโอนเข้าธนาคารเราได้นะครับ เราก็ต้องกดทำการขาย นะครับ พอมาที่หน้าขายนะครับ มันก็จะเลือกมาว่าเราจะขายเป็นอะไรนะครับ ผมก็กดตรงนี้เห็นป่ะ มันจะมีหลายสกุลเงิน อย่างเช่นผมเป็น USDT ใช่ป่ะ ผมจะขายเป็นไทยบาท ผมก็กดตรงนี้เป็นไทยบาทนะครับ หรือถ้าใครอยากเป็นสกุลอื่น USD ก็ได้ แต่ผมจะโอนเป็นเงินไทยบาทนะครับ ในหน้านี้หน้าขายเนี่ย มันก็จะ list มาให้แล้วว่า ใครที่ให้เงินดีที่สุดนะครับ อย่างอันเนี้ยเขาก็บอกว่าให้เงิน 37.57 เนี่ยโอ้เยอะอยู่นะ แต่ต้องเป็น international Rate ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นยังไงเนาะ มันก็ไม่มีค่าธรรมเนียม ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าอันนี้คืออะไร Bank Transfer ก็กลับมาต่อนะครับ เมื่อกี้นี้ผมหายไปหาข้อมูลเกี่ยว เรื่องของ International Rate นะครับ SWIFT คืออะไร ผมก็ไปหามา มันเป็นการโอนเงิน แบบโค้ดอะไรไม่รู้อะไม่เคยโอนเหมือนกัน เดี๋ยวลองโอนดูสักนิดนึง นะ ผมก็จะเลือกอันนี้เพราะอะไร ให้เงินเยอะ ลองดูซิ มันแตกต่างไง ผมไม่เคยโอนจริงๆนะ อยากลอง ก็ลองโอนดู ก็กดเข้ามาในนี้นะครับ แล้วก็ผมก็มีเงินอยู่ทั้งหมด 95 เหรียญนะครับ ผมก็ลองโอนดูก่อนสัก 20 เหรียญ นะ ก็ลองโอนดู แล้วก็ตรงเนี้ย Book Bank ผมเลือกแบงค์ไว้แล้ว ลืมบอกเพื่อนไปว่าการใส่ Book Bank ทำยังไง ขอโทษ เข้ามาที่ตั้งค่าความปลอดภัยนะ พอกดมาที่ตั้งค่าความปลอดภัยนะครับ ก็ให้มาดูที่ตรงนี้วิธีการชำระเงินนะครับ ก็กดวิธีการชำระเงิน แล้วมันก็เป็น P2P Wallet นะครับ ตรงนี้เพื่อนก็สามารถเพิ่มบัญชีได้เลย กดเข้าไปตรงนี้เพิ่มบัญชี ผมเพิ่มบัญชีไว้แล้วธนาคาร เวลาเพื่อนจะเพิ่มก็กดตรงนี้นะครับ ก็มีหลายวิธีเหมือนกัน มี Bank Transfer มี True Money มีอะไรพวกนี้ เพื่อนก็กดได้เลย อย่างเช่นถ้ากดเป็น Bank Transfer นะ ก็กด Bank Transfer มาปั๊บ ตรงนี้เพื่อนก็เอาข้อมูลของธนาคารเพื่อนมาใส่ว่าเป็น Bank Account Number ใส่เลขบัญชีธนาคารนะครับ แล้วก็ Bank Name นะครับ ตรงนี้ก็ไม่บังคับ ก็คือชื่อธนาคารนะครับ แล้วกดยืนยันไป มันก็จะทำการยืนยันแล้วก็เพื่อนก็จะได้ Bank Account มาอย่างนี้เหมือนผมนะครับ ตรงนี้ผมขอข้ามไปเนอะ ก็กลับไปต่อเมื่อกี้นี้ ก็กลับไปที่ wallet แล้วก็ P2P นะครับ ก็เมื่อกี้ P2P ของผมก็คือมีอยู่ตรงนี้นะครับ 95 เหรียญ ผมจะทำการขาย กดขายปุ๊บ ผมก็มาดูว่า ผมก็ขายมาเป็นเลือกสกุลเงินเป็นไทยบาทเนอะแล้วก็มาดูว่าใครให้ราคาดีตรงนี้ให้ราคาดี ซึ่งเมื่อกี้ผมดูแล้วว่าตัวนี้มันติดมี with condition นะได้ 37 เหรียญ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ลองกดเข้าไปดู กดขาย ผมก็จะลองขายดูสัก 20 เหรียญ แล้วเลือกแบงก์ตรงนี้มาเป็นแบงก์ที่ผมเลือกนะ ก็กดไป อ๋อ แต่มีขั้นต่ำนี่ sell limit อยู่เท่านี้ ผมขายไม่ได้ ขายไม่ได้ ผมต้องกลับไป รู้แล้ว ผมรู้แล้วเพื่อน ผมไม่ได้มองตรงนี้ ขอโทษที มันมีขั้นต่ำอยู่ในการขาย เห็นไหม มันก็เรียงราคาดีจริง แต่แค่ว่าตอนนี้มันโดนขั้นต่ำว่าขายขั้นต่ำเท่าไหร่นะคะ ทีนี้เราก็ต้องมาดูให้สอดคล้องกันว่าราคา rate ไหนที่เราสามารถขายได้ขั้นต่ำ อันนี้ขั้นต่ำ500 แต่ผมมีแค่90กว่าเหรียญ นี่ต้อง100ยังไม่ถึง มี50เหรียญขั้นต่ำ ผมก็คงต้องเล่นเจ้านี้แหละ ได้ 32.66 เหรียญนะ ผมก็เลือกอันนี้ transfer อันนี้ กดปึ้ง ขั้นต่ำเขาบอก 50 เหรียญ แล้วก็เวลากำหนดการชำระใช้เวลาประมาณ 15 นาทีนะ ผมก็กดขายไป ปึ้ง ออเดอร์สำเร็จ มันก็จะขึ้นมาว่าทำการสั่งซื้อไปรอไป 15 นาที เดี๋ยวรอก่อนนะครับ ก็ต่อนะครับ หลังจากรอไปไม่ถึงนาทีนะครับ ก็มี message เด้งขึ้นมา บอกผมแล้วว่ามีการโอนเงินเข้ามาแล้วตามจำนวนเงินที่คุยไว้ แล้วก็ผมก็ต้องมากดยืนยันการปล่อยนะครับ ก็ยืนยันว่าเราได้รับเงินเรียบร้อยแล้ว ผมก็ต้องกด เว็บ A นะครับ ตอนนี้ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมก็ได้รับเงิน มีการโอนเงินเข้าบัญชีผม เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะมาสรุปคร่าวๆอีกทีนะครับ ก็แบบควิกๆนะครับ จากเมื่อกี้นี้นะครับที่เรามีการโอนเงินหลักๆ ก็คือหลังจากที่เราโอนเงินจาก Exchange ที่เป็น Bitkub หรือ Satang Pro มาที่ Binance แล้วใช่ไหมครับ เราทำการซื้อขายมาเป็นเหรียญ USDT แล้ว จากเหรียญ USDT ที่เราได้เนี่ยมันเป็นเหรียญ Fiat and Spot นะครับ เราต้องย้ายเหรียญจากของ Fiat and Spot เนี่ยไปเป็นเหรียญที่อยู่ใน P2P ก่อนนะครับ การย้ายเหรียญของ Fiat and Spot นะครับ ก็กดมาที่นี่โอนหรือ Transfer นะครับ กดไปปุ๊บ ตรงนี้มันก็จะให้เลือกว่าเราจะโอนจาก Fiat and Spot ไปเป็นอะไร แล้วก็กดเลือกตรงนี้เป็น P2P นะครับ แล้วก็เลือกสกุลเหรียญที่เราต้องการโอน เช่น USDT นะครับ ที่ผมมีอยู่เมื่อกี้นี้ ก็กดแล้วกดยืนยันไป หลังจากนั้นพอกด transfer มาเรียบร้อยแล้ว เงินเราก็จะมาอยู่ที่ USDT พอตกมาอยู่ที่ USDT ใช่ไหมครับ การซื้อขายเหรียญในโลกของ USDT นะครับ เราก็ทำการซื้อขายโดยที่เรากดไปที่ตรงนี้ขายเหรียญนะ กดขายปุ๊บในหน้านี้พอขายปุ๊บมันก็จะให้เลือกตรงนี้มีหลายสกุลเงินที่สามารถขายตรงได้เลยนะครับ ตรงนี้ผมก็เลือกสกุลเงินที่ต้องการขายเป็นไทยบาท พอกดไทยบาทปุ๊บเราก็จะดูข้างล่างเนี่ยมันก็จะเรียงตามราคาที่ให้มากสุดขึ้นมาก่อน แต่ละเจ้าที่ขายขึ้นมาตรงนี้ที่เสนอราคาขายตรงนี้มันก็จะมี limit อยู่ price limit เพื่อนก็ต้องดูด้วยว่าเนี่ย price limit ตรงเนี้ย เขาขายขั้นต่ำอยู่เท่าไหร่ กับเงินที่เพื่อนต้องการขาย อย่างเมื่อกี้เนี้ยผมว่าเข้าไปวุบว่าทำไมผมขายไม่ได้ เพราะผมต้องการจะขายแค่50เหรียญ เงินผมไม่พอ หรือ20เหรียญเงี้ย ผมก็ต้องมานั่งหา ว่ามีเจ้าไหนมั่งที่รับซื้อขั้นต่ำเท่าไหร่ ก็กดหาไปเรื่อยๆณตอนนี้ผมยังไม่รู้ว่ามัน search ตรงไหนได้ไหมนะ ก็ใช้วิธี manual อย่างเงี้ย100เหรียญ นะ เนี่ยอย่างเงี้ย50เหรียญ ถ้าจะขาย50เหรียญก็คือสามารถซื้อขายกับคนนี้ได้ใช่ปะก็กดขาย พอกดขายเข้าไปในนี้มันก็จะบอกเวลากำหนด ชำระอยู่ภายใน15นาทีหรือกี่นาทีก็แล้วแต่เจ้าไม่เหมือนกัน แล้วก็กดตรงนี้ว่าเราจะขายเหรียญทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เลือก Book Bank แล้วกดยืนยัน หลังจากกดยืนยันไปปุ๊บ มันก็จะมี ตัวให้เรายืนยันว่าเงินน่ะ เข้ากระเป๋าเราเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็กดยืนยันว่าเงินมีการโอนเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นก็เป็นการเสร็จสมบูรณ์นะครับ ส่วนขั้นตอนการเพิ่ม บัญชี Book Bank นะครับ ก็ให้เพื่อนเข้ามาที่ ตั้งค่าความปลอดภัยนะครับ Security นะครับ แล้วไปที่วิธีการชำระเงิน พอเข้ามาหน้าวิธีการชำระเงินก็ตรงนี้ P2P Wallet นะครับ ก็กด Add กระเป๋า แล้วก็เพิ่มบัญชีของเพื่อนๆได้เลย คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ กับการโอนเงินจาก Exchange ที่เป็น Bitkub หรือ Satang Pro มาเข้าที่ Binance แล้วก็ทำการซื้อขายแลกเปลี่ยนใน Binance มาเป็นเงินไทยนะครับ ก็ประมาณนี้โดยรวมนะครับ ถ้าคลิปนี้ดีมีสาระก็ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ผมทำได้เพื่อนๆก็ทำได้นะครับ ขอบคุณครับ